สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมไหมมัดหมี่หกตะกอ ยกดอกพริกไทย ลายดอกมะเขือนะคะ ตัวนี้เป็นไหมมัดหมี่หกตะกอย้อมสีธรรมชาติค่ะ ลายดอกมะเขือ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีชมพูย้อมจากครั่งนะคะ สอดแซมด้วย ในท้องผ้านะคะจะมีสีฟ้า อันนี้คือย้อมจากครามนะคะ ฟ้าคราม แล้วก็สีชมพูย้อมจากครั่งนะคะ ผ้านี้จะผ้านี้คือจะอาบน้ำยาอบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ จะมีความรื่นความนุ่มความพลิ้วนะคะ ตัวเชิงผ้านะคะ จะเป็นผ้าเชิงริ้วนะคะ เชิงต้นสนหัวใจนะคะ มีความสวยงามมากนะคะ ผ้าผืนนี้มีความประณีตสวยงามค่ะ ต่อกันด้วยผืนที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นไหมมัดหมี่หกตะกอ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ลายดอกมะเขือเช่นกันค่ะ ซึ่งตัวนี้จะย้อมจากครามนะคะ เป็นครามธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ๆลายดอกมะเขือเช่นกันค่ะ แทรก แทรกด้วยสีชมพูย้อมจากครั่ง แล้วก็ ตัวท้องผ้าย้อมจากครามนะคะ ตัวเชิงผ้าอาจจะเป็นเชิงหัวใจต้นสนเช่นกันค่ะ ผ้ามีความพริ้วนะคะ มีความรื่น มีความนุ่มนะคะ ให้พี่ๆชมลายชัดๆนะคะ ตัวนี้ ดูท้องผ้านะคะ ยกดอกลูกแก้วนะคะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ ทอจากไหมจุนพุ่งยืนนะคะ ต่อกันด้วยผืนนี้นะคะพี่ๆ เป็นไหมมัดหมี่หกตะกอ ยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ ลายร้อยดาวหรือว่าร้อยเส้นค่ะ ตัวนี้จะย้อมจากครามธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ตัวเชิงผ้านะคะพี่ๆ ก็จะเป็นเชิงต้นสนหัวใจเช่นกันค่ะ อันนี้เรียกว่าเชิงต้นสนนะคะ ผ้าจะมีความ นุ่มนะคะ มีความพริ้วนะคะ เป็นผ้าที่ผ่านกระบวนการอบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ ต่อด้วยผืนนี้นะคะพี่ๆผืนที่สี่นะคะเป็นไหมมัดหมี่หกตะกอ ยกดอกลูกแก้วเช่นกันค่ะ ตัวนี้อาจจะเป็นผ้าลายเชิงนะคะตัวตรงกลางท้องผ้าจะเป็นลายดอกดาวเรืองนะคะ ตัวนี้ย้อมจากครามธรรมชาติเช่นกันค่ะเป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเชิงผ้าจะเป็นเชิงดอกมะเขือแล้วก็ต้นสนนะคะตัวเชิงล่างจะเป็นเชิง ต้นสนแล้วก็เชิงหัวใจนะคะ เป็นไหมมัดหมี่หกตะกอค่ะเป็นไหมแท้ทอมือเป็นงานของจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ ให้พี่ชมตัวท้องผ้านะคะ เป็นสีครามนะคะครามธรรมชาติ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ